สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ เราจะพาท่านไปชมนะครับ หาดทรายขาวนะครับ น้ำ เย็นๆที่แม่น้ำโขง นั่นก็คือเราจะไปที่กันที่หาดนางคอย หาดนางคอยนะครับอยู่ไม่ไกลจากถนนคนเดิน เชียงคานเท่าไหร่นะครับ ก็ เรามาถึงที่ ถนนคนเดินหรือสามแยกนะครับเชียงคานเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปทาง ที่เราไปเที่ยวสกายวอล์กหรือว่าไปภูโคกงิ้วนะครับ มาประมาณสัก 5 กิโลได้นะครับก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นหาดนางคอย ซึ่งหาด ในแถบนี้นะครับก็จะเป็นหาดทรายนะครับ ซึ่งก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็มีการจัดสรรให้ ผู้รับสัมปทานนะครับมีการดูดทรายนะครับ ดูดทรายขึ้นมากองไว้ข้างถนนนี่เป็น เยอะมากนะครับเป็นสิบสิบเจ้าเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ในบริเวณหาดนางคอยนี้ก็จะเป็น หาดทรายนะครับ ก็เวลาน้ำขึ้นมาหรือว่าน้ำลดตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของนักท่องเที่ยวหรือว่าคนละแวกนี้นะครับก็จะมาเล่นน้ำกัน นะครับซึ่ง วันนี้ ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ผู้คน อาจจะมีเยอะนิดหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลเข้ามานะครับ การจราจรก็อาจจะแออัดนิดนึงนะครับ สำหรับหาดนางคอยตรงนี้ ก็จะอยู่ ตรงข้ามนะครับริมแม่น้ำโขงตรงข้ามกับประเทศลาว ถ้าเรามองจากภาพตรงนี้ไปนะครับ มองข้ามไปเนี่ยก็จะเป็น สาธารณรัฐประชา ประเทศลาวว่างั้นเถอะนะครับ เราจะมองเห็นทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ ซึ่งทางเราก็มีการ จัด นะครับสถานที่นะครับมีโต๊ะเก้าอี้มีม้านั่งนะครับมีร้านอาหารมีสินค้าต่างๆมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วคือ คนที่มาเล่นน้ำนะครับ ก็จะเป็นหาดทรายที่ สวยงามนะครับสวยงามแล้วก็น้ำนี่ก็จะเย็น ซึ่งเป็นแม่น้ำจืดนะครับแม่น้ำโขงนะครับ ก็เป็นหาดเหมือนทะเลบางแสนพัทยาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีส้มตำมีของ ขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเล่นนะครับ ครับ ก็ ถ้าใครนะครับไปท่องเที่ยวที่อำเภอเชียงคานนะครับก็อย่าลืม พาลูกพาหลานนะเตรียมชุดเตรียมอะไรมาลงเล่นน้ำกันนะครับซึ่งก็จะเป็น ได้ท่องเที่ยวได้ไหว้พระนะครับมีจุดสถานที่ต่างๆนะครับไปหมู่บ้านไทยดำ นะครับหมู่บ้านไทยดำมาวัดพุทธบาท ภูควายนะครับสกายวอล์กหรือ ไหว้พระภูโคกงิ้วนะครับแล้วก็แก่งคุดคู้อันนี้เราก็จะ มี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเชิญเลยทุกท่านทุก ที่รับชมนะครับของคลิปวิดีโอนะครับถ้าหากว่าสนใจนะครับก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ นะครับ ก็ขอฝากนะครับ ท่านที่รับชมนะครับก็ฝากติดตามนะครับผลงานแล้วก็กดไลค์นะครับกดแชร์ นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำวิดีโอนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ